<laughs> แล้วเห็นอย่างไรการบริหารงานที่ผ่านมา เอาอย่างตรงไปตรงมา ตามสไตล์ตามมาตรฐานของน้องป๊อปเลยครับ ตรงไปตรงมานั่นนะครับ
นะคะ ไม่รู้นะคะมันดูค่อนข้างจะแบบว่ารัฐบาลที่นี่ค่อนข้างจะไม่เหมือนอเมริกาเลยทุกคนต้องเรียนใหม่มาหมดเลยว่าที่นี่ทุกคนมีกลุ่มของตัวเอง ทุกคนพยายามจะหาอำนาจนะคะ
อืม
อันนี้ต้องอันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงหนูไม่เคยเข้าใจมาก่อนนะคะหนูไม่เห็นด้วยนะคะว่าท่านบริหารมีทั้ง interior portfolio และทั้งเป็น prime minister ด้วย
อืม
ถือสองอย่างด้วยกันมันค่อนข้างจะ
เป็นทั้งรัฐมนตรีมหาดไทยและเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีสองอย่างพร้อมๆกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้น่าจะแบบแบ่งๆไปด้วยนะคะนี่ถือมากเกินไปค่อนข้างจะทำไม่ได้สำเร็จพอสมควรค่ะ
อืม คุณธนกรครับ เห็นอย่างไรทหารกับการเมืองครับ
ก็เห็นว่าทหารไม่ควรเข้ามายุ่งเลย
อืม
กับความเป็นอยู่ของประชาชนคือเขามีหน้าที่ปกป้องประเทศ
ครับ
นั่นคือแยกต้องแยกให้ออกก็เหมือนอย่างที่ต่างประเทศคือทหารไม่เห็นเคยมายุ่งอะไรกับการเมืองเลยนะครับ
ประเทศที่พัฒนาค่ะ
อย่างที่อังกฤษเงี้ยประเทศที่พัฒนาขอโทษที
ค่ะ ประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่แบบว่ามี democracy จริงๆนะคะประชาธิปไตยจริงๆเขาจะไม่มีทหารก็ทหารรัฐบาลรัฐบาลมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยประเทศที่ยังไม่พัฒนาก็ต้องใช้อำนาจหรือว่าพม่าอะไรนี้ต้องใช้
อืม
อืม
ทหาร
อืม
ขึ้นมา
น้องป๊อปอยู่ในสื่อสารมวลชน แล้วก็เคยเป็นนักข่าว เคยฝึกการเป็นนักข่าวที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
เคยเห็นข่าวเรื่องผู้บัญชาการทหารบกทหารเรือทหารอากาศของอเมริกาออกข่าวในหนังสือพิมพ์ออกข่าวในทีวีเยอะไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่สนใจเลยแล้วไม่มีใครสนใจด้วย
มี
ถ้าไม่มีสงครามแล้วเออไปชนะมาให้มาสัมภาษณ์เพื่อจุดสนใจคือเออเราไปทำสงครามมาเราชนะหรือเราแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มีที่เกี่ยวกับการเมืองไม่มี
ไม่มีใครไปถาม ไม่มีใครสนใจที่จะ
ไม่มีใครสนใจ
อาจจะไม่มีใครรู้จักด้วยซ้ำนะครับ
ออกไปข่าว
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครรู้จักเลยนอกจากพวกทหารกันเอง
General ของอเมริกาไม่มีใครรู้จัก
อ๋อคนทั่วไปนั้นจะไม่ค่อยฮือฮาว่าใครจะเป็นผู้บัญชาการทหารบกใครจะเป็น
จะรู้จักนะครับ เขาไม่ไม่สนใจด้วยซ้ำนะครับ
ไม่สนใจเลย
อ๋อ น่าสนใจครับ
จะโยกย้ายอะไรกันสลับเปลี่ยน reshuffle ไม่มีใครเขามา
ครับ
ประกาศบอกทางวิทยุหรอ
เพราะเขาแยก
หรือว่าที่ว่าไม่มีการแบบว่าการแน่นอนของรัฐบาลมั้งคะเพราะที่อเมริกานะคะท่านจะเป็นบิลคลินตันที่ไม่เคยจบเรียนทาง
น้องป๊อปครับ
Army แล้วก็เป็น controversy อย่างมากเลยนะคะว่าเขาไม่เคยไปรบสงครามเวียดนามแบบนี้แบบนี้ไม่ยอมเข้า draft อะไรนี้นะคะเขาก็ยังเป็น
อืม
Commander in Chief of the Armed Forces แล้ว Army อะไรเนี้ยเขาเป็นหัวหน้าถ้าเขาบอกว่าสั่งทำอะไรทุกคนต้องฟังเขา
อืม อืม
นะคะที่นี่ไม่ใช่ทุกคนมีความคิดของตัวเอง
อืม
นะคะ Commander แบบ Commander ไม่รู้ว่าใครมีอำนาจมากกว่ากันบรรหารหรือว่า Commander ของ Armed Force ทุกอย่าง
รัฐที่เป็นนิติรัฐและเป็นตัวแทน representation นะฮะเป็นตัวแทนออกมาจากคนที่เลือกเขาขึ้นมาเนี่ยกองทัพมีฟังก์ชันมีบทบาทหน้าที่ที่แคบและเฉพาะมากนะฮะบทบาทที่แคบและเฉพาะมากและทั้งระบบกฎหมายกับวัฒนธรรมในการเมืองทำให้บทบาทกองทัพเนี่ยเขาออกนอกแถวตรงนั้นไม่ได้นะฮะไม่มีความชอบธรรม งั้นการที่คนอย่างคลินตันซึ่งหนีทหารขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารได้ก็เพราะว่าสุดท้ายเขาได้รับความชอบธรรมขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหาร ทหารมีความชอบธรรมเพียงแค่ทำตามที่ ตัวแทนของประชาชนเป็นคนเป็นคนสั่งใช่ไหมฮะเอ่อจะเรียกว่าพูดง่ายหรือเรียกอย่างคิดให้มันประหลาดประหลาดเลยนะฮะทหารไทยมีประชาธิปไตยมากเกินไป ก็คือในความสัมพันธ์เชิงอำนาจอันนี้ทหารมีอำนาจมากเกินไปในความสัมพันธ์กับส่วนอื่นๆ พลังอื่นๆของสังคม ทั้งที่ถ้าจะเข้าเข้าแถวได้นี่ฮะความสัมพันธ์ส่วนอื่นของสังคมต้องเข้มแข็งขึ้นกว่านี้ เราอยู่ดีจะมาบอกขอร้องทหารกลับเข้าแถว ผมว่าต้องขอร้องอีกทางไม่ใช่ขอร้องต้องทำอีกทางนึงทำให้ส่วนอื่นเข้มแข็งขึ้น ถึงจะทำให้เขาอยู่ในแถว
อยากจะให้เขาแบบ เข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจประเทศชาติเขามากขึ้น ต้องอยู่ต่างประเทศถึงจะเห็นประเทศไทยอย่างชัดเจนนะคะ คนที่ไม่ได้โอกาสที่ได้ไปต่างประเทศนะคะจะไม่เข้าใจประเทศไทย
อืม
จะไม่เห็นประเทศไทยแบบชัดเจน
ครับ
จะไม่แบบว่าเห็นค่าด้วยนะคะแบบของดีของดีของไม่ดีอย่างชัดเจนต้องมามีการเปรียบเทียบ
อาจารย์ธงชัยครับ